นอนเรียงกันพี่น้องจ๋า นอนเรียงกันอยู่ในมุ้ง เอากันนอน เป็นตาซังบ่ <laughs> เฮ้ย แม่ลูกอ่อนพี่น้อง ตา ตาดำเบิด เพิ่นอยากคว่ำ <laughs> อืม สะสิบ่ทันฮอดสามเดือนอยู่ สองเดือนกว่า สองเดือนกว่าเพิ่นก็อยากคว่ำแล้ว เป็นตาซังบ่พี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจให้น้องนาวาเด้อเด้อจ้าเด้อ อื้อ เป็นตาซังเด้อพี่น้อง ซุมื้อนี้ ฉลาด เด็กน้อยซุมื้อนี้เนาะ รู้จักความแล้วแหม คันนอนนี่หว่างสองทุ่มเด้อพี่น้อง นอนสองทุ่มทุกคืน ไปตื่นตีสี่ตีห้าเทื่อเดียว กินนม เลี้ยงง่าย ให้แม่เฮ็ดงาน เลี้ยงง่ายง่ายให้แม่ทำงาน จะได้มีเงินซื้อนมซื้อแพมเพิสให้ <laughs> คันเลี้ยงยากแม่บ่ได้เฮ็ดงาน แม่บ่ได้มีเงินซื้อแพมเพิสซื้อนมให้หนูเดะ สองเดือนกว่าพี่น้องจ๋า อั่น คนเลี้ยงที่เอาไป ไปจ้างเขาเลี้ยง เพิ่นว่าให้ฟัง บ่มีไผเชื่อว่าเพิ่นอายุสองเดือน มีแต่คนว่าอายุเพิ่นสามเดือนกว่าสี่เดือนแล้วเดะพู้นน่ะ เพิ่นผู้ใหญ่ สองเดือนกว่าน้ำหนักได้ห้าโลกว่าแล้ว <laughs> เป็นตาซังคือหยังพี่น้องจ๋า เลี้ยงง่ายง่าย มีแต่ผู้ออนซอนแก้มเพิ่นพู้ อยู่กันสองคนแม่ลูก พ่อเพิ่นบ่ทันได้เลิกงาน เลิกห้าโมงซุมื้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดโอนำเขา เขาเฮ็ดสามทุ่มสี่ทุ่มก็บ่ได้เฮ็ด ได้เลิกห้าโมงไปรับเอาเพิ่น คนเลี้ยงเขาบ่เอาโอให้ เขาบ่เฮ็ด เขา เขาเอาฮอดห้าโมง เขาเอาฮอดห้าโมง หลังจากห้าโมงแม่ก็ไปรับเอามาเลี้ยงเอง โอก็บ่ได้เฮ็ดนำเขา เขา อั่น หมู่เฮ็ดงานอยู่โรงงานเขามีโอฮอดสองสามทุ่มพู้น ลางมื้อสี่ทุ่มก็มี แต่แม่บ่ได้เฮ็ด แม่คาไปเอาลูก แม่คาเลี้ยงลูก ไปเอามาแล้วก็มานอนเล่นกันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่นอกมุ้งบ่ได้เดะ ยุงสิหาม <laughs> ยุงหลาย ต้องนอนอยู่ในมุ้งจั่งนอนสำบาย มันอยู่นำกันสองแม่ลูกต๊องแต๊งต๊องแต๊งอยู่นี่ล่ะ หมู่บ่เลิกมาจักคน แนวกินก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ คันสิไปเฮ็ดว่าซั้นก็คือเพิ่นสิให้นี่ ก็เลยบ่ไปเฮ็ด ให้เพิ่นนอนซะก่อน ก็บ่นอนง่ายเดะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ อารมณ์ดีพี่น้องจ๋า เพิ่น เพิ่นอารมณ์ดี ยามเพิ่นอารมณ์ดีเดะนี่ อยากให้แม่หยอก คันแม่หยอกนี่มักหัวอยู่ว่าซั้น คันแม่บ่หยอก คันแม่บ่อันนั้น อือ ก็ อั่น ก็งอแงเดะพี่น้อง คนผู้นี้ คันเรา อั่น นั่งเว้านำนี่ อ้ออ้ออยู่ พู้นน่ะ ดิ้นด่าวด่าวอยู่พี่น้องจ๋า มันสิเป็นตา อั่น ปวดหัวเด้อเด้อพี่น้องเด้อ นอนอยู่ในมุ้ง อันนี้ก็ อั่น ผ้าขนหนูเพิ่น ผ้าแพรเพิ่น อั่น เอาไว้ให้ อั่น ห่มเอาไว้อันนั้นเด้อพี่น้อง เสื้อลางเทื่อยามเพิ่นกินนมแล้วเพิ่น อั่น เพิ่นอ้วกเพิ่นเอียก็เอามาไว้ให้เปลี่ยน คร้านลุกไปค้น <laughs> ยามดึกดึกเอามาไว้หัวบ่อนอนนี่แหละ ยามเพิ่นเอีย ยามเพิ่น อั่น ฮาก ลางเทื่อได้เปลี่ยนเสื้อผ้าจั่งซี้นะ ลางเทื่อได้ใช้ผ้าขนหนู ผ้าอ้อม หยิบเอาโลด เอ้อ น้องนาวาจ้า แหม เป็นกำลังใจให้หนูแหน่เด้อจ้า แหม จ้างเขาเลี้ยงพี่น้องจ๋า จ้างเขาเลี้ยง มื้อละร้อย เขาเอา อั่น เขาเอาเดือนละสามพันพู้นเดะ เขาบ่ได้ว่า อั่น นั่นเดะ เขารวมเลย เขารวมวันอาทิตย์พร้อม แต่ว่าวันอาทิตย์เขาบ่ได้เอา เขาบ่เอา เขาว่าเดือนละสามพัน เพราะว่า อั่น น้องยังน้อยอยู่ คันอายุหลายกว่านี้เขาเอามื้อละร้อย เขาบ่รวมวันอาทิตย์ เขาบ่นับวันอาทิตย์ พู้นน่ะ แต่ว่าน้องน้อยกว่านี้แหม แบบว่า อั่น เขาเอานี่ เขาเอาสามเดือนขึ้นจั่งซี้นะ อันนี้สองเดือน เอาไปจ้างเขาเลี้ยงตั้งแต่สองเดือนพู้นเนาะ เขาก็เลยว่าเอาเดือนละสามพันว่าซั้น แต่วันอาทิตย์เลี้ยงเอง เขาบ่เลี้ยง วันอาทิตย์เขา อั่น โรงงานก็ได้เฮ็ดงาน แม่หั้นบ่ได้ไป คาเลี้ยงน้อง เขาบ่เอาวันอาทิตย์ให้ ก็เลยได้บ่ได้ไปเฮ็ดงานนำเขา เขาเฮ็ดพิเศษวันอาทิตย์ก็บ่ได้ไป เขาเฮ็ดโอก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย โอเขามีฮอดสามสี่ทุ่มพู้น สิปีใหม่แล้วก็ดาย คาเลี้ยงแต่น้องอยู่นี่ จักยามใดจั่งสิได้เฮ็ดโอเฮ็ดขันนำหมู่ แต่ก็ภูมิใจดอก ได้เห็นพัฒนาการเพิ่น เฮ็ดแต่งานหลายก็สิบ่มีเวลาได้เลี้ยงลูกเนาะพี่น้องจ๋า เฮ็ดแต่งานหลายก็สิบ่มีเวลาเลี้ยงลูก ก็เลี้ยงนำแหน่ พอได้เห็นพัฒนาการเพิ่นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะ แต่ตอนนี้เพิ่นก็สิอยากคว่ำเดะพี่น้อง ไปได้ครึ่งตัวแล้ว เหลือยังเหลือแขนกับคอเพิ่นไปบ่ทันเป็น นั่นเด้ลูก เออ หวัดดี หวัดดีป้าๆน้าๆหน่อยค่ะ หนูหวัดดีหน่อยค่ะลูก หวัดดีหน่อยค่ะ เออ หวัดดีหน่อยค่ะ อืม อืม กินนมเบิดขวดหนึ่งแล้วพี่น้องบ่นอน เหย้ากินนม อากาศหนาวนี่ อากาศหนาวใส่เสื้อแขนยาวให้เพิ่น หนาวแล้วนะพี่น้องจ๋า อันชุดนี้เขาก็เอาให้ดอก มีแต่อั่นเขาเอาให้ทั้งนั้นล่ะชุดแบบนี้ อันลูกเขาใส่บ่ได้แล้วลูกเขาใหญ่แล้วเขาก็เก็บให้ก็เอามาใส่ บ่ได้รังเกียจดอกพี่น้องผู้ใดเอาให้ใส่เบิด ผู้ใดเอาหยังให้เอามาใส่ให้เบิด แต่ว่าอั่นก็ซักทำความสะอาดอยู่ เพราะว่าอั่นน้องใหญ่เร็วซื้อนำบ่ทันดอก อันชุดอั่นซื้อให้หว่างหั้นก็รัดขี้โผอ่องต่องเบิดแหละ เดี๋ยวนี้ใส่บ่ได้แล้ว ก็เลยผู้ใดเอาให้ก็ใส่ซะก่อน ใหญ่ขึ้นมาจั่งซื้อ ให้เพิ่นอยู่ตัวจักหน่อยก่อน อันนี้ซื้อนำบ่ทัน เสื้อผ้าบ่ทันได้เก่าอยู่พี่น้องจ๋า เสื้อผ้ายังใหม่ใหม่อยู่ ใส่บ่ได้แล้ว หนูร้องทำไมคะ หือ หนูร้องทำไมลูกจ๋า ลูกแม่ ลูกจ๋า นี่ไงจ๊ะ อันนี้ไงจ๊ะ อันนี้ไงจ๊ะ อันอยู่ห้องอันเลี้ยงลูกก็เอาอันรายได้พิเศษมาเฮ็ดนำพี่น้อง นี่ให้เบิ่งห้อยป้าย ห้อยป้าย ห้อยป้ายใส่เกิบ ห้อยใส่อันนี้ นี่ ห้อยใส่อันนี้ ห้อยใส่อันเชือก อันมัดหนึ่งนี่ มัดหนึ่ง อันนี้เฮ็ดไปแล้วเมื่อคืนเฮ็ดไปครึ่งหนึ่งแล้วเด้อ มัดหนึ่งมี มีสี่ร้อยใบ มีสี่ร้อยใบอันนี้ ได้แปดบาท <laughs> นั่งห้อยอยู่ฮอดห้าทุ่มก็บ่ได้อั่นเบิดพอมัดนี่พี่น้องจ๋า เออ ว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดโอ ว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดโอนำเขาก็เลยเอาป้ายมาห้อย อั่นโรงงาน อั่นเฮ็ดงานพิเศษนั่นนะพี่น้อง อั่นเอา อั่นอยู่โรงงานหั้นล่ะ ทางโรงงานเจ้าของนี่ล่ะ ก็เลยเอามาเฮ็ดพิเศษ <laughs> นี่ อันนี้อันห้อยไปเมื่อคืนนี่ครึ่งหนึ่งแล้วเด้อนี่ อันหลายกว่านี้ได้แปดบาทคันห้อยเบิดนี่พี่น้องเอ้ย จิแม่นลำบากลำบน ห้อยเมื่อคืนนี่ อั่นตั้งแต่สองทุ่มฮอดห้าทุ่ม ได้มัดหนึ่งอันนี้ล่ะ ก็ว่า อั่น บ่ได้เฮ็ดโอนำหมู่แล้วก็เลยเอามาเฮ็ด ก็หารายได้ตื่มกันซั้นดอก โอ๊ย ซั้นดอก สั่วสิได้เงินเขาเนาะพี่น้อง อยู่กันสองคน <laughs> อั่น มันอันนั้นเด้อพี่น้อง มันเป็นนำโทรศัพท์เด้อ หน้าตาคือโทรม มัน มันบ่อันนั้น เฮ็ดบ่เป็น ปรับแสงอิหยังนำเขาบ่เป็น ห้องก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย รก แคบแคบ <laughs> จั่งว่าบ่ใคร่อยาก อั่น อยาก อั่น อยากถ่ายนำ นำหมู่หั้นล่ะ บ่อยากถ่าย อั่น ลงวิดีโอปานใด บ่อยากถ่ายลงอันนี้ปานใด มันบ่มี อั่น มันบ่มี อั่น อิหยังเกาะเขาเอิ้น มันบ่เป็นตาถ่าย <laughs> ก็เลยบ่อยาก บ่ได้ถ่าย อืม อั่น สำหรับคลิปนี้ อั่น แม่ต๋อยกับน้องนาวาก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อจ้า เอาหวัดดีหน่อยค่ะ เอาหวัดดีหน่อยค่ะ อันนี้อารมณ์ดี หนูอารมณ์ดีค่ะ หวัดดีด้วยค่ะ เอาหวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะก่อนลูก หวัดดีค่ะ โอ้นะ โอ้นะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่ต๋อยกับน้องนาวาด้วยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ